โอ้โหธนูเปรียบเทียบความเข้ากันของซาสึเกะและซูโหยนะ อย่างที่รู้กันดีครับว่าตัวละครซูโหยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่เกมทำมาเพื่อรองรับการ collab กับนารูโตะนะ และซูโหยเป็นตัวละครที่ทำมาเพื่อรองรับซาสึเกะนะครับ ความเข้ากันของตัวละครแล้วก็ skill นี้มันเข้ากันแค่ไหนนะ อย่างนารูโตะที่ผ่านมาผมให้ สิบ เต็ม สิบ นะครับไปเปรียบเทียบเอฟเฟกต์ skill กันเลยครับ ultimate โอ้โหธนูนี่ก็เท่ skill หนึ่งชาร์จ โอ้โหเท่ๆว่ะตอนพุ่งอะ skill สองนี่นี่นี่สะบัดสะบัด ultimate ตอนกดธรรมดาเฮ้ย skill หนึ่ง skill สองกดธรรมดาอุ้ยเชี่ยพ่นไฟ ไม่เท่ว่ะ รู้สึกว่าซาสึเกะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากกว่านารูโตะนะ เพราะว่าซูโหยมันเป็นตัวละครที่พลิ้วไหวกว่าอ่าลูคัสอะแล้วซาสึเกะมันทำมาได้เข้ากับซูโหยดีอะเวลา skill อะไรมันดูคมดี น่าเล่นนะ เพราะว่า skin นะ ปกติไม่ชอบเล่นซูโหยนะครับ แต่อนาคตบอกเลยว่าเราเป็น main ซูโหยแน่นอนนะ เพราะว่าซาสึเกะแม่งเท่เกิน